สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 1 นะครับ เป็น EP แรกเลย ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 68 นะครับ ซึ่งงวดนี้สลากจะออกตรงกับวันศุกร์นะครับ แอดก็หวังว่าในงวดที่ผ่านมาทุกท่านคงโชคดีกันนะครับ ซึ่งสลากก็ออกมาแล้วนะครับ 213 388 นะครับ 213 388 ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขอื่นอาจจะโชคดีกันมากกว่านี้นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างก็คือเลข 06 งวดนี้มาดูกันใหม่นะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับเป็นเลขดับบน เลขดับบนทุกหลักของ Ad Freedom ในงวดที่ผ่านมาให้ 0 ดับบน สลากออก 388 ดับบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังประมาณ 1 ปีครึ่ง ดับบนหลุดไป 7 งวดนะครับ ปีที่ผ่านมาหลุดไป 2 งวด ปีนี้หลุดไป 5 งวด สำหรับงวดนี้ Ad Freedom ให้ 3 ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ของ Ad Freedom ในงวดที่ผ่านมาให้ 5 ดับล่าง สลากออก 06 ดับล่างผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง 1 ปีครึ่งนะครับ ดับหลุดไป 4 งวดด้วยกัน ปีที่ผ่านมาหลุดไป 2 งวด ปีนี้หลุดไป 2 งวดนะครับ รวมเป็น 4 งวด สำหรับวันนี้ Ad Freedom ให้ 7 ให้ 7 ดับล่างทุกหลัก หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับล่างดาวคัดดิจิต ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดเอ็มขมอฮอตเซียนนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้ 2 ดับล่าง สลักออก06ดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง 8 งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป 3 งวด ดับผ่านได้ 5 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดขมอฮอตเซียน ให้ 4 ดับล่างทุกหลัก หลังจากนั้นมาดูดับแต้ม 2 ตัวบนกันนะครับ ดับแต้มหลัก 10 หน่วยบน ของแอดรามอินทรานะครับ ซึ่งจะให้แต้มดับ 2 ตัวบนมา 2 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้แต้ม 1 แต้ม 9 ดับแต้ม 2 ตัวบน สลักออกเท่ากับแต้ม 6 ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามใบยังไม่หลุดดับผ่านมาแล้วทั้งหมด 37 งวดติดด้วยกัน สำหรับคนนี้ ให้แต้ม 6 และแต้ม 9 ให้แต้ม 6 และแต้ม 9 ดับแต้มหลัก 10 หน่วยบนนะครับ ดับแต้ม 2 ตัวบน หลังจากที่ดูดับแต้มหลัก 10 หน่วยบนก่อนแล้วก็มาดูดับแต้ม 3 ตัวบนนะครับ ของแอดรามอินทรา งวดที่ผ่านมาให้แต้ม 1 ดับแต้มบน สลักออกเท่ากับแต้ม 9 สามารถดับแต้มผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังที่ผ่านมา ดับแต้มบนหลุดไป 2 งวด ดับผ่านได้ 27 งวดนะครับ รวมเป็น 29 งวดด้วยกัน ถือว่าหลุดน้อยนะครับ สำหรับวันนี้ ให้แต้ม 5 ให้แต้ม 5 ดับแต้มบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูดับแต้มบนกันแล้ว มาดูดับแต้มล่างกันนะครับของแอดรามอินทรา งวดที่ผ่านมาสลักออก06เท่ากับแต้ม6นะครับ แอดรามอินทราให้แต้ม7ดับแต้มล่างดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับ ดับแต้มล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด34งวดติดด้วยกัน ดับผ่านมาแล้ว34งวดติด สำหรับงวดนี้ ให้แต้ม7ให้แต้ม7ดับแต้มล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นดับแต้มหลัก10หน่วยบนนะครับ ดับแต้ม2ตัวบน ของแอดว่านนเรศวร ซึ่งจะให้เด่นแต้มมานะครับ ส่วนเลขที่ไม่มีก็คือจะเป็นดับแต้มหลัก10หน่วยบน งวดที่ผ่านมาให้แต้ม2ดับแต้มหลัก10หน่วยบน สลักออกเท่ากับแต้ม6ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามนี้สามารถดับแต้ม2ตัวบนผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้แต้ม1ให้แต้ม1ดับแต้มหลัก10หน่วยบนนะครับ หลังจากที่ดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ หรือว่าเลขที่ไม่ควรมาใน2ตัวบน ของแอดว่านนเรศวรเหมือนเดิมนะครับ ให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบนมา9ตัว เลขที่ไม่มีเป็นเลขดับนะครับ งวดที่ผ่านมาให้0ดับที่หลัก10หน่วยบน สามารถดับผ่าน ถ้าดูตามนี้ดับผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุด งวดนี้แอดว่านนะครับ ให้5ให้5ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนกันนะครับ ซึ่งแอดเขาให้เลขดับหลัก10บนมา2ตัวด้วยกัน เพื่อ ช่วยลดต้นทุนนะครับ ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10บนผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดให้1กับ7ดับ10บน8มาอยู่10บนดับผ่าน สำหรับงวดนี้ ให้3และ3ให้3นะครับดับที่หลัก10บนเท่านั้น3ไม่ควรมาอยู่ที่หลัก10บน หลังจากที่เราดูเลขดับหลัก10บนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ ให้มา2ตัวเหมือนเดิม ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้9กับ4ดับที่หลักหน่วยบน8มาอยู่หน่วยบนดับผ่าน สำหรับงวดนี้นะครับ ให้7กับ6ให้7กับ6ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับเป็นเลขดับขาดล่าง ของแอดนานานะครับ ซึ่งจะให้เลขดับล่างมา และพร้อมให้ชุดเต็มล่างมา25ชุดด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นแอดต้องขอขอบคุณแอดลุจินเล่นะครับที่ทำสูตรนี้มาให้นะครับ แต่ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ สำหรับวันนี้แอดนานา ให้6ให้6ดับล่างทุกหลักนะครับ ส่วนชุดเต็มล่าง 2 ตัวล่าง 25 ชุดมีเลขเด่น 12 13 14 15 16 จนถึงสุดท้าย 72 73 74 75 76 ส่วนเลขชุดเต็มล่างของแอดนากับของแอดวันในเลสวนเดี๋ยวแอดจะลงในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่านก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ